ราศีสิงห์ค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจองานที่ไม่ค่อยถนัดนะคะ โดนยื่นมาให้เราทำแต่ก็ลองฝืนใจทำดูนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะผลตอบรับมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะคะ ก็อย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะคะ ยังไงลองดูก่อนค่ะ แล้วค่อยมาว่ากันทีหลังนะคะสำหรับการเงินค่ะ การเงินในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะ คืออย่าใช้เงินตามอารมณ์มากจนเกินไปนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลย แล้วก็แนะนำให้การเงินเก็บเอาไว้เล็กๆน้อยๆสักส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยก็ยังไม่พบเจอคนที่สามารถจริงจังได้นะคะ มันเหมือนมันมีคนคุยนะ แต่ว่าคุยแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราแฮปปี้มีความสุข แต่มันทำให้เรารู้สึกแบบหนักใจอะ เหมือนแบบจะต้องประคับประคองยังไงเพื่อให้มันแบบไปรอดนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าในช่วงเนี้ยความรักที่สำหรับคนโสดนะ อาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ อาจจะยอมปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยคู่ไหนที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานนะคะ ก็แนะนำให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าเร่งรีบในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ ก็คือปล่อยให้มันไปเรื่อยๆตามเวลาแล้วกันนะคะสำหรับคู่ไหนนะคะที่คบกันมานานพอสมควรแล้วเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นการคบกันแบบเรื่อยๆไม่หวือหวานะคะ แต่ว่าความรักก็คือมีความมั่นคงดีค่ะ สำหรับสุขภาพนะคะ สุขภาพจะมีในเรื่องของปวดหัวนะคะ แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ในช่วงนี้สำหรับใครที่ชอบทานเค็มมากๆนะคะ พยายามลดการทานเค็มสักนิดนึงนะ มันมีโอกาสที่เราอ่ะอาจจะบวมน้ำได้นะคะ เพราะว่าเราทานเค็มมากเกินไปนั่นเองค่ะ